เล่าให้ฟังนี่เป็นไง คนท่านชื่ออะไรครับ
ผมเป็นคุณเชษฐ์ สังวาลย์เงินเป็นพี่ชายคุณเชาครับ
ครับเอ่อเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนดอนเมืองรุ่นปี ยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่เขาเรียกว่าคู่แฝดปี สองหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเอ่อปัจจุบันนี้ท่านทำงานอาชีพอะไรครับ
ก็ทำธุรกิจส่วนตัว ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจ
เป็นเสี่ยแล้วเป็นเถ้าแก่
เป็นเถ้าแก่ทำทุกอย่างอะทำทั้งบัญชีด้วยเป็นบุคคลด้วย
ทั้งงาน
ฝ่ายขายด้วย
เติมน้ำมันด้วย
เติมน้ำมันคือทำทุกอย่าง
แล้วปัจจุบันเนี่ยมีบุตรธิดากี่คน
มีบุตรสองคน คนโตนี่ก็คือเข้ามหาลัยและอยู่ธรรมศาสตร์ปีหนึ่งคนที่สองนี่อยู่ม สี่
อ๋อครับ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับที่สูญเสียน้องชายสุดที่รักคือคุณเชาว์สังวาลย์เงินไป
ตกใจตกใจมากวันแรกที่เขาเข้าไปนี่ตกใจมากแต่คือเขาไปสบายก็คือเขาไปแบบไม่ได้ทรมานเลยเอื้อและก็ไปเลย
เป็นคนมีบุญใช่ไหม
เป็นคนมีบุญแต่ไอ้คนที่อยู่เนี่ย
ก็คือ
เป็นคนมีกรรม
คนมีกรรมต้องรับกรรม
ใช่ต้องรับตามกลับไป
ครับเอ่อ เฟซบุ๊กคลิปวิดีโอเหล่านี้ที่เพื่อนมาพูดคุยประวัติสั้นๆส่วนตัวเนี่ยเราจะไปลงใน เฟซบุ๊ก ในนามศิษย์เก่าโรงเรียนดอนเมืองปี ยี่สิบเอ็ด เพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับศิษย์รุ่นเดียวนักเรียนรุ่นเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะห้องไหนก็ตาม เข้ามาสังสรรค์กันใน เฟซบุ๊ก ในโลกของอินเทอร์เน็ตในโลกของไซเบอร์นะครับเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความเสียใจที่เราสูญเสียคุณเชาว์สังวาลย์เงินไปนะครับแต่ว่าเราจะเก็บ